Honda Civic FB ขายถูกมาก สภาพสวยสุดไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องการ์ตูนอีกเช่นเคยนะคะ กับโอเคคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรีนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเอาใจคนรัก Civic กันทุกคนเลยนะคะ กับรถเข้าใหม่คันนี้นะคะเป็น Honda Civic FB เครื่อง 1.8 ปี 2014 นั่นเองนะคะ จะสวยน่าใช้ขนาดไหนนั้น เดี๋ยวเราไปชมรอบคันพร้อมๆกันเลยค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าของเขาก่อนนะคะ ไฟคู่หน้าเนี่ยมาพร้อมกับชุดไฟที่เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็กระจังหน้านะคะเป็นโครเมียมนะคะ ลักษณะโดยรวมรอบคันนะคะ ก็จะมาพร้อมกับสีบรอนซ์นั่นเองนะคะ มือจับประตูกระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาดูในส่วนของด้านท้ายของเขาด้วยนะคะ ก็ไฟท้ายเขาก็ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์นะคะของ Civic นะคะ ฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ เปิดเข้ามาก็จะมีที่ใส่ของวางของต่างๆนะคะ มาดูในส่วนของภายในของเขานะคะ เริ่มต้นกันที่พวงมาลัยเลยนะคะ ก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แบบ3ก้านนั่นเอง แล้วก็ระบบเสริมความปลอดภัยนะคะแอร์แบ็กคู่หน้านั่นเองนะคะ ถัดมาที่คอนโซลกลางนะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับออปชันนะคะ CD วิทยุ AUX USB นะคะ ระบบเกียร์ Auto ขับง่ายขับสบายนะคะ และสิ่งอำนวยความสะดวกของเขาครบครันเลยนะคะ ช่องใส่อุปกรณ์ ช่องวางแก้วน้ำต่างๆ ค่ะ ไฟส่องสว่างห้องโดยสารก็ให้ความสว่างนะคะ จ้าจนแสบตาเลย แล้วก็เขามีกระจกให้ด้วยนะตรงฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็ผู้นั่งโดยสารนะ ภายในของเขาเนี่ยเขาจะให้ความเย็นฉ่ำมากเลยนะ เพราะว่าช่องแอร์ของเขาเนี่ยเยอะมากๆนะคะ มีอยู่4ตำแหน่งนะคะ ที่คอนโซลด้านหน้านะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะต้องคันนี้เลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ เจ้า Honda Civic FB คันนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ช่องทางติดต่อด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าจะโทรหาน้องการ์ตูนโดยตรงได้ที่เบอร์ 0834286351 นะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าต้องรีบมาจองนะคะ เพราะว่าราคาเขาเบามากๆนะคะ อยู่ที่ 388,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 6,000 เท่านั้นนะคะ ฟรีทุกค่าดำเนินการเลยที่สำคัญนะคะ วันรับรถนะคะ เราแถมไปเลยนะคะ ประกันภัยแล้วก็น้ำมันเต็มถังนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องการ์ตูนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะมีอะไรพิเศษมานำเสนออีก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ดีนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ